สวัสดีจ้าพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนสวัสดีเด้อนะคะ มื้อนี้ก็อ่า อ่ารัฐบาลเพิ่นมาหาเนาะก็เพิ่งเสร็จจากก็เลยออกมาย่าง ข้างนอกจักหน่อยนะคะวันนี้บรรยากาศดีดีอ่าลมเย็นว่อยๆก็มีลมในจักหน่อยค่ะฝนบ่มีอากาศดีแต่ว่าก็ยังหนาวอยู่เด้พี่น้องก็ยังมีความหนาวอยู่นะคะ นี่โอ้อากาศดีแฮง ก็ยังมีความหนาวอยู่มอเตอร์ไซค์ก็สตาร์ทไม่ติด โอ้เซ็งเลยแล้วเดี๋ยวพาย่างไปเนาะพี่น้องเนาะคุยเมามอยหอยสังกันไปนะคะ ได้เงินภาษีขึ้นสองพัน โอ้ดีดีดีพี่น้อง สองพันนิดๆก็ยังดีดี ดีกว่าบ่เสียคืนจ้ะถ้าเสียคืนเนี่ยก็อักเลือดเพราะว่าหยังเพราะว่าตี๋มายก็บ่ได้เฮ็ดงานหลายเนาะพี่น้องเนาะเราปี มาปีนี้ยังไม่ได้ทำงานเลย อ่าปีนี้ยังไม่ได้ทำงานเลยก็ไม่รู้ว่าปีหน้าจะได้อะไรหรือเปล่า นะคะก็บ่เป็นหยังดอกพี่น้อง ไม่เป็นไรไม่เป็นไร ยังไม่ได้ทำงานอะไรเลยนะคะ ก็หวังว่าสิได้เฮ็ดงานนะคะเฮ็ดงานน้อยก็ได้ เสียภาษีเออก็ได้ภาษีขึ้นน้อยเฮ็ดงานหลายอาจจะได้เสียขึ้นหลายอาจจะได้อาจจะได้ภาษีขึ้นประมาณนี้มีเสียมีได้นะคะ ปนกันไปนะคะแล้วก็เงินเฟเรียก็บ่ได้หลายค่ะพี่น้องได้นิดเดียวค่ะได้นิดเดียวได้บ่หลายก็ยังดีกว่าบ่ได้เลยเนาะพี่น้องเนาะสี่พันห้าพันหรือสองพันก็ถือว่าเป็นเงินนะถ้าเป็นบ้านเฮามันก็หลายอยู่กับเป็นหมื่นพุ่นล่ะเนาะค่ะเนาะ ก็ เก็บหอมรอมริบเอานะคะอันใดใช้อันใดประหยัดก็ประหยัดนะคะอันใดที่บ่ควรประหยัดเฮาก็บ่ต้องประหยัดเด้พี่น้อง <coughs> นะคะซื้อกินก็ซื้อซ้ำพอ ซ้ำพอพออิ่มหั่นล่ะพี่น้องนะคะ จะรวยจะจนมันก็กินซ้ำอิ่มหั่นล่ะพี่น้องนะคะอิหยังมากมาย นะคะก็ประมาณนี้ค่ะโอ้บรรยากาศดีแท้ละเด้อพี่น้องพุ่นน่ะ โอ้แดดส่องไปค่ะ อากาศดีมากเลยเม้ามอยหอยสังกันนะคะเป็นจั่งใดเนาะทั้งเมืองไทยนี่อากาศเป็นจั่งใดจะร้อนหรือไป สิเข้าหน้าฝนบ่เมืองไทยหั้นก็ได้ นะคะ วันเกิดตีน้อยก็ยี่สิบห้าแต่ว่าวันอาทิตย์เนี่ยพ่อเขาจะ จัดงานวันเกิดให้แต่ตี๋มายก็ไม่รู้ว่าจะไปว่าบ่อยากไปเหยียบบ้านเขาพี่น้องแต่เขาก็บ่ได้ว่าเขาก็ชวนอยู่หั่นล่ะก็บ่อยากไปนะ ก็จั่งใดเนาะก็เพื่อลูกอะนะ เพราะว่าไปต้องไปมันบ่เป็นตัวของตัวเองเอาความรู้สึกนะ มันมันไม่เป็นตัวของตัวเองมันเหมือนว่า มันมีทั้งญาติทั้งอะไรเยอะแยะมากมายเข้าไป จะไปนั่งสบตาคนบ่ บ่พี่น้องแต่ก่อนบ่เป็นจั่งซี้เด้ เป็นคนร่าเริง จิตใจข้อยมันดีอยู่แล้วพี่น้องนะไผจะคิดจั่งใดข้อยเป็นคนใจดีอยู่แล้ว นะอันใดให้อ่าให้อภัยได้ให้อภัยนะคะอันใดที่ให้อภัยบ่ได้ก็เราก็แค่หลีกเลี่ยงบ่ไปตอบโต้นะคะ การที่เราเงียบมันก็เป็นสิ่งที่ดี ถ้าการที่เราไม่พูดเลย มันก็ไม่ดีพี่น้องอันไหนที่มันสมควรที่จะพูด ก็พูดเอาไรก็บ่ได้นะเอาพอดีพองามนะคะ สังคมทุกวันนี้เขาเรียกอะไรสังคมหน้ากาก ก็ไม่รู้ว่าใครดีไม่ดีกับเราเราเรายังพูดไม่ออกเลย ดูไม่ออกเลยเอาง่ายๆ ดอกไม้ก็งามงามด้วยค่ะ ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อนะคะ อาจจะมีการเวียนหัวแน่นิดนึงโอ้ดอกไม้กำลังงามพี่น้อง มันกำลังงามค่ะ คุณ ดอกไม้กำลังสวยนะคะ ทุกคนมันกำลังขึ้นสวยงามมากเลย นะคะ ก็จะเอามาให้ดูกันเนาะ ซูมบ้างไม่ซูมบ้างก็ขอโทษนะคะ ทุกคนให้ทุกคนเวียนหัวอีกแล้วนะคะ นี่นะคะ ดอกไม้กำลังสวยเลยจ้า อากาศดีแห้งพี่น้องเอ้ย นะคะ ทุกวันนี้ก็เป็นตัวของตัวเองเราจะให้ เราจะเฮาอันใจเฮาแบบว่า อ่า แอ๊บแบ๊วตอแหลบ่อั่นเป็นสร้างภาพบ่เฮ็ดบ่ได้เด้พี่น้องเฮาเอาแบบว่าเฮาเป็นของตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง มันมีความสุขได้พี่น้อง มันจะเฮ็ดจั่งใดก็ได้ เพราะว่าการที่เราเป็นตัวของตัวเองมันเป็นสิ่งที่ดีคอนเทนต์คือกัน อ่าคอนเทนต์อ่ะเรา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 ก็ทำคอนเทนต์ในแบบของเรา นะคะ ก็ สมองของเฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆอันไหนมัน อันไหนมันที่จะดึงดูด เอฟ ซี เข้ามาได้นี่เฮาก็สิเฮ็ดแต่ว่าตี๋มายแค่ขอเวลาเนาะพี่น้องเนาะขอเวลาจักหน้อยนึงเพราะว่า หน้าตามันโทรมๆเพราะว่าบ่สำบายเนาะค่ะเนาะก็สิพยายามเฮ็ดให้มัน พอถึงเวลานั้นแล้วก็ ตี๋มายก็สิมาไลฟ์สดแทบจะทุกมื้อเลยแหละ ขอเวลาแค่ สิ้นเดือนนี้แล้วกันนะคะ เดือนหน้านี้อาจจะได้เฮ็ดงานแต่อาจจะบ่ได้เฮ็ดหลาย นะคะ อาจจะบ่ได้เฮ็ดหลายเพราะว่าเป็นปีค่าแค่สองหรือสามอาทิตย์ก็เกือบเดือนละก็สิทำคอนเทนต์ไปนำเฮ็ดงานไปนำทำคอนเทนต์ไปนำเฮ็ดงานเออถ่ายรูปถ่ายนั่นว่าเฮาเฮ็ดงานแบบใดนะคะ อ่า แล้วก็สิมี อาจจะเฮ็ดอ่า อาจจะอัดคลิปนะคะคลิปกินคลิปเฮ็ดกับข้าวไปเรื่อยๆตามภาษาเฮาเลยแหละเราลองทำไปเรื่อยอันไหนมันดีอันไหนมันอาจมันวันนี้มันอาจจะไม่เป้งไม่ปังเท่าไหร่ก็อาจวันข้างหน้ามันอาจจะเป้งจะปังนะพี่น้องกติมาก็เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งที่ หาเลี้ยงชีพหาเลี้ยงลูกนะคะ อ่าเหมือนกับพวกเจ้านั่นแหละนะคะฉะนั้นเสีย การที่เราจะ ดูโซเชียลเนี่ย เราต้องมีสติแยกแยะ รักใครชอบใครก็ไปสนับสนุน อ่านะคะ ศิลปินคนนั้นไม่ชอบเราก็แค่เลื่อนผ่านอย่าไปคอมเมนต์หรือบั่นทอนจิตใจเขาหรือ อ่า ไปด่าทอนะคะ ในสิ่งที่มันไม่สมควรนะคะ เฮาอยู่เหมาะๆแมะๆในพื้นที่ของเฮามันดีนะคะ อันนี้ก็คือฝากเตือนไว้จากนิดนึงนะคะ การที่จะจะรักใครเนี่ยรักศิลปินคนหนึ่งเนี่ย เรารักแค่พองามสนับสนุนเขาเงียบๆก็พอแล้ว นะคะ ถามอยู่ตี๋มายกับเบิงมันกับมั่นใสแต่ว่าเฮาอย่าไปเว้าดีกว่าเพราะว่าถึงจังไดเนี่ย เขาก็มีเงินมีทองหลายกว่าพวกเฮาเฮาอย่าไปสนสนใจได้นะคะอ่า support ได้แต่อย่าเกินหน้าเกินเกินไปอะไรประมาณนี้นะคะ ทุกคนเออเฮาเฮาต้องมา support ชีวิตของเฮากว่าเออมื้อนี้จะกินอีหยัง มื้อนี้จะหาเงินทางไหนมาจ่ายค่าบ้านมื้อนี้จะหาเงินทางไหนอ่าไปจ่ายค่าเทอมเฮาต้องคิดถึงซั่นเด้ถึงเขาโดนอิหยังมาเขาก็ยังมีเงินเด้พี่น้อง นี่ต้องมาดูสภาพเรานี่พี่น้องเอา ตี๋มายบอกถือบ่เออฉะนั้น สิว่าจังไดดีล่ะ ฉะนั้นเราเรารักรักใครชอบใครก็ไปดูคนนั้นสนับสนุนนะไม่รักไม่ชอบเราก็แค่เลื่อนผ่าน นะคะตี๋มายก็เห็นโอ้ยตากันบลึงดึงๆแบบมันไปกันใหญ่นะมันมันเลยเถิดน่ะมันมันบ่ดี ข่อยฮักคนนี้ข่อยก็เบิ่งเขาเจ้านี่เราเราดูที่ผลงานมากกว่าอะไรที่ดราม่าเราเราเราอย่าไปดูเลยดีกว่าเนาะเออมันเฮ็ดให้เฮาบ่บ่สำบายใจพี่น้อง เราชอบที่ผลงานเราดูที่ผลงาน เนี่ยกลับไปหน้าปีหน้านี่อาจจะเป็นปีหน้าหรือปีนี้ไม่รู้เพราะว่า จะไป เขาเรียกว่าอะไรล่ะ ดอกไม้กำลังสวยเลยจ้ะ ดูดอกไม้กำลังงามงามพี่น้อง งามแฮงนะคะนี่ ดอกไม้กำลังสวยเลยนะคะ ดู นี่ดอกไม้กำลังสวยกำลังขึ้นนะคะ เอออันว่าอัน งานบวชลูกนี่ว่าจะจ้างคอนเสิร์ตโตเกียวมิวสิกไปทั้งวงเลยนะคะพี่น้องเรารักเราก็ ไม่มีใครมาดูเราก็ไม่เป็นไร เราก็จ้างไปให้ครอบครัวหมู่บ้านเราดูเราก็ไม่ได้สนใจดราม่าอะไรหรอกเราชอบเราก็จ้างดีไม่ดีงานตรงงานแต่งงานบวชงานวันเกิดงานส่วนตัวจ้างมาเบิ่งก็สิเป็นหยังนั่งเบิ่งผู้เดียวตัว ฮะ มันจะสนุกจะม่วนไปพี่น้อง คนที่ คนที่ไปว่าให้เขาน่ะ คนที่ไปว่าให้เขา คนที่ไปว่าให้เขาเนี่ย ดีพอหรือยังทำได้เหมือนเขาไหมอย่าไปว่าให้เขาดีกว่านะตี๋มายกับบริขาวสะอาดคือตี๋มายบอกละ ไม่สามารถที่จะไปสั่งสอนใครได้เราก็อยู่ อยู่ในมุมของเราอยู่แบบเงียบๆอยู่แบบไม่ไปทำร้ายใคร ไม่ต้องเอาชนะคนอื่นเอาชนะตัวเอง ดีที่สุด นะคะ แล้วก็บ่ต้องไปแคร์ว่าใครสิสนใจใครสิเว้าอิหยังเมื่อก่อนแคร์เด้เดี๋ยวนี้บ่แคร์หรอก พูดคำเดียวว่าช่างช่างแม่งประมาณนี้พี่น้อง ซูมเบิ่งไกลๆพี่น้องเอ้ยพุ่น อากาศดีหลาย อากาศดีแฮงเลยพี่น้องเอ้ย อากาศดีแฮงหลายจ้ะ โอ้ย ตี๋น้อยไปบ้านเพื่อนตี๋มายนะคะ ตี๋มายไม่ได้ไปหรอกค่ะ <laughs> ตี๋มายอยู่บ้านนะคะ ก็นั่นแหละยังตี๋มายบอกนะคะกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ตี๋มายกับตี๋น้อยในเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใด ตี๋มายก็คงขอโทษขออภัยแล้วก็สัญญาว่าจะปรับปรุงช่องตัวเองให้มันดีๆแล้วสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือบรรยากาศ ก็อยากเอามาให้เบิ้งนะคะ เดี๋ยวไม่แน่หน้าร้อนปีนี้อาจจะได้ไปขี่รถท่องเที่ยวนะคะนู่นนั่นนี่นะคะ ต้องถามเพื่อนก่อนว่าเขาจะไปไหมแล้วก็ หารค่าน้ำมันกันนะคะเพราะเพราะว่าเราอยากเอาเราไปเราก็ต้องช่วยกันนะพี่น้องไม่แม่นเป็นดังเอแปะเด้พี่น้องมาแม่นค่ะ เรากินอะไรเราทำอะไรเนี่ย เราก็คือแชร์กันนะคะ ไม่เอาเปรียบคนใดคนหนึ่งนะคะ มันจะเป็นถึงเขาไม่เอ่ยแต่เราก็คำว่าเกรงใจมันต้องมีกันทุกคนนะคะ โอเคเนาะยังไงตี๋มายก็จะขอลงคลิปก่อนนะนั่นแหละพี่น้องฝากไปในเด้อในออมแขนออมกอดจะจะลืมเด้อค่ะวันที่หนึ่งเมษายนในฟีนคลับนะคะ อย่าลืมไปเที่ยวกันนะคะ ไปเที่ยวนะคะ ไม่ใช่ไม่ว่าไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายกระเทยตุ๊ดเกย์ไปได้หมด ผู้ชายแท้ไปเที่ยวบาร์โฮสน่ะ ก็ไม่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นเกย์นะคะ เขาไปเพื่อความสนุกเขาอาจจะไปนั่งฟังเบิงยังก็คือผู้หญิงแหละตี๋มายเป็นผู้หญิงแต่ไปไปเที่ยวบาร์ท่อมบางนู่นนั่นมันก็มีค่ะพี่น้องนะคะอันนั้นเราก็เวลาเราจะสืบอะไรก็แล้วแต่ให้มีสติแยกแยะให้เป็นนะคะ โอเคเนาะสำหรับนี้ก็สวัสดีค่ะ